พันยาแป๊บ เอาระเบิดไปกินไหมพวก ตายดีครับ วันนี้เราก็จะมาพบกันในเกม Cyber Hunter กันนะครับผมนี่มันก็มาเดี่ยว เกมนี้ก็เล่นได้เต็มที่ร้อยคนครับ แมตช์นี้ก็จะมี แปดสิบแปด แปดเก้า เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นหน้าล็อบบี้ ก็จะมีท่าทาง เหมือนกัน แต่มันจะหันหน้ากลับมาไม่ได้ มันก็จะเป็นเหมือนยานอวกาศ แมปก็จะใหญ่มาก หาลงแถวนี้แล้วกัน จะลงตรงไหนดีแล้วกันครับผม นี่ไง กลับมาก็หาปืนเลย ปืนก็มีแต่ปืนเราก็ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เก็บไปก่อน ข้างบนก็จะปีนได้นะครับผม จะปีนขึ้นมาลักษณะนี้ไม่มีของ กระโดดสองครั้ง มันจะเหาะได้ จะหันหลังไม่ได้ กดวิ่งอัตโนมัติ มีคน ร่วงไปหนึ่ง อะไรวะเนี่ย นั่งเก็บของ กระโดดมีแมปมันก็จะแมปใหญ่มากๆเลยนะ ซึ่งวงมันจะมาเร็วต้องรีบเข้าวง วิ่งเข้าไม่ทันวงคือตายสถานเดียว ก็จะมี โล่กำบัง มีพุ่มไม้ แล้วก็มีรถ มีรถมอเตอร์ไซค์จะวิ่งเร็วมาก เข้าวง ลงดีกว่า ปืนอะไรเนี่ย นี่คือปืนอะไร โอ้ปืนระเบิด เปลี่ยนคืนแล้วกัน วิ่งขึ้นเขา เข้าวง ยิงกันอยู่ทางโน้น นั่นไง มันจะไปตั้งยิงออโต้ ตั้งยิงเป็นออโต้ มีคนไหมแถวนี้ เติมกระสุน ได้มาสองคิวเลยเจ็ดสิบเอ็ด มีกล่อง มันจะซ่อนกระเป๋านะเกมเนี้ย เก็บยาเก็บยาพอละ ดูแผนที่แป๊บนึงอยู่ทางไหน นี่ก็กระโดดสองครั้งก็จะเหาะได้ ก็จะบินได้ ดูแผนที่ โดดเหาะอีกที ดูแผนที่อีกที เหลืออยู่ห้าสิบเก้าคน จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่างานนี้ ข้างล่างมีคนหรือเปล่าเนาะเนี่ย เจอจริงๆ ยิงแบบออโต้ ตายนะครับ มีคนจริงๆด้วย เก็บเสร็จ ไปแล้วไม่อยู่ละ แถวนี้อันตราย จะรอดถึงที่หนึ่งไหมเนี่ยเลยตั้งห้าสิบคน ไม่มีกองเออ วิ่งลำบากเหลือเกิน กอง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  ตัวนี้ก่อน ขายของ สวยไม่สวย เก็บของก่อนเก็บไม่ได้เอา เก็บของแป๊บ ไอ้คนอยู่ทางโน้น เจอละ ปืนยาวยิงบ้าง ตายสิครับ เออติดรถ ใช้สโคปยิง ตาย เก็บของ ได้มาอีกเป็นเจ็ดคิว บนเขาน่าจะมีคน แอบบนต้นไม้ดีกว่ามองขึ้นไม่ได้ เฮ้ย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  อยู่ยังไงวะนะ มองหาใครไม่เจอเลย นั่นไง ยิงกันอยู่ทางนี้ โน่นไง ตายสิครับ หลบ เติมเลือดแป๊บ จะรอดไม่รอด <coughs> จะรอดไม่รอดงานนี้ คนไปไหนหมดวะ เหลือยี่สิบเอ็ดคน วงก็แคบแคบ เหลืออยู่ยี่สิบ มันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย ยิงกันทางโน้น มองไม่เห็น ข้างหลังก็มี โน่นไง ยิงครับ วิ่งแอบก่อน พันยาแป๊บ อีกสิบห้าจะรอดไม่รอด นั่งซุ่มแป๊บ ทางโน้นยิงกันนะ ทางโน้นมีแสง มีแสงแวบๆมา เอายิงกันทางโน้น วิ่งหาสิครับ ยิงกันอยู่อย่างนั้น โอ้ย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  โดดหลบสิครับ ไป พันยาแป๊บ เอาระเบิดไปกินไหมพวก ตายดิครับ พันยาแป๊บ ได้มาอีกสิบเอ็ดคิว อยู่ไหน อีกห้า ซุ่มแป๊บ แต่ปืนคนดีกว่า อยู่ไหนกัน อีกสี่ อีกสี่ตัว เข้าวงไปกันนะ นู่นเขาวง ยิงกันอยู่ทางโน้น เราต้องรีบวิ่งไปดู อยู่ไหนวะนะ เงียบกริบข้างบนไม่มีด้วย เอาวงมา นั่นไง ตายสิครับ กระโดดม้วนเดี๋ยวตายเหลืออีกสอง อยู่ทางโน้น เหลือหนึ่ง มาดิ มาดิ หมุนชนะไปที่ครับ ก็ที่หนึ่งไป เก้าสิบระยะยี่สิบห้า โอ้โห เกือบไม่รอด สิบห้าคิว